จักบาทเหลือตัวหน่อยจักบาทนี่
ก็เสียเอาหกพัน
โอ้ยพี่น้องไปตาไปเลี้ยงครับพี่น้องแม่เพิ่นขายไปแล้วเหลือตัวหน่อยใหญ่เพิ่นเอาเมื่อตะการเถินนี่เอามาเปล่ามาซื้อเด้อ
ค่ารถเบิด
ค่ารถกับเบิดแล้วเพิ่นว่า
ให้เวียดว่า
เหลืออยู่หกพัน ปาดพี่น้อง
เวียดว่าค่อยหกพันแต่ว่าโคตาว่าแปดพัน
โอ้บ่บ่เอาซ้ำ โอ้โอ้ยพี่น้อง
ตัวน้อย
อืมนั่น คนอยากได้กำลังจะได้
ร้อยแล้วมองขาย
อ่ะเอามองขายเลยเพิ่นว่าที่แรกเพิ่นเอาหกกว่าเพิ่นได้นี่
หกหาแล้ว
เอออ่ะว่าเบิ่งเนี่ยดื้อพร้อม <laughs> เป็นตาสื่อของเพิ่นอยู่ได้นี่
ไหนพอเอา
อ้าวต่อเบิ่ง
สิรูปร้ายไปไหนมันตัด
อ่า <laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง
หาที่หก
<laughs> หกพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดอยากเอาไปเลี้ยง ของผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยเพิ่นโทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลภาพพี่พน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อนี้คึกคักคนพี่น้องแต่ว่าควายหน่อยพี่น้องเนาะควายเข้าตลาดบางตามากเลยพี่น้องเนาะราคาควายเป็นยังไงเดี๋ยวบ้านสว่างชาแนลเฮาสิพาพี่พาน้องออกเราออกชมมันขึ้นต่อเนื่องกันมาหลายพี่น้องราคากระชูดขึ้นมาแล้วเวียดกระจม แต่ว่ากันยังเข่าหลายอยู่พี่น้องเนาะเวียดยังเข่าหลายอยู่มาเปิดราคาควายกับหอยเอกมื้อนี้เป็นจังไดราคามื้อนี้อ่ะมาสวัสดีครับหอยเอกมาเปิดราคาครับหอยเอกเปิดชิปควายใหญ่ของหอยเอกแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเนาะใหญ่อีหลีพี่น้องบักอ่างเพิ่นอ่างบักใหญ่พุ่งสร้างอ่างทองคำ แต่ว่าบ่ทอง บ่ทองประกันว่าบ่ทอง <laughs> พระท่านเปิดไว้
สองหมื่นแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันควายสองหมื่นแปดพันห้าร้อยใหญ่เลยพี่น้องเนาะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเวียดมากอมได้เท่าไหร่มึงฮะ <laughs> สองหมื่นห้าโอ้ยยังขาดกันอยู่หลายพันอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรให้
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจควายเอาไปต่อยอดสอง แปดบ่
สองหมื่นแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อรองเอาพี่น้องเนาะควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะควายใหญ่เพิ่นจากควายเอก ดอนผึ่งศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีขอบคุณหลายๆควายเอก งามของเพิ่นพี่น้องเนาะสองแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อ ไปหาผู้ใหญ่บ้าน
จังไงจังไงก็ซื้อเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านเหลือตัวใด เหลือตัวน้อยบ่
แล้วตัวหน่อยได้
จักบาทเหลือตัวน้อยจักบาทนี่
ก็เสียเอาหกพัน
โอ้ยพี่น้องไปตาไปเลี้ยงครับพี่น้องแม่เพิ่นขายไปแล้วเหลือตัวหน่อยใหญ่เพิ่นเอาเมื่อตะการเถินนี่เอามาเปล่ามาซื้อเด้อ
ค่ารถเบิด
ค่ารถกับเบิดแล้วเพิ่นว่า
ให้เวียดว่า
เหลืออยู่หกพัน ปาดพี่น้อง
เวียดว่าค่อยหกพันแต่ว่าโคตาว่าแปดพัน
โอ้บ่บ่เอาซ้ำ โอ้ โอ้ยพี่น้อง
ตัวหน่อย
อืมนั่น คนอยากได้กำลังจะได้
ร้อยแล้วมองขาย
อ่ะเอามองขายเลยเพิ่นว่าที่แรกเพิ่นเอาหกกว่าเพิ่นได้นี่
หกหาแล้ว
เอออ่ะว่าเบิ่งเนี่ยดื้อพร้อม <laughs> เป็นตาสื่อของเพิ่นอยู่ได้นี่
ไหนพอเอา
อ้าวต่อเบิ่ง
สิรูปร้ายไปไหนมันตัด
อ่า <laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง
หาที่หก
<laughs> หกพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดอยากเอาไปเลี้ยง ของผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยเพิ่นโทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สองหนึ่งหกหก
สองหนึ่งหกหกบ่แม่นควายบ่งามเด้อพี่น้องควายน้อยงามพร้อมเด้อพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเนาะควายหกพันเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องต่อรองได้โอเคเลยขอบคุณหลายๆมันครับผมควายงามเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องหกพันราคาเพิ่นเปิดไว้ ย่างไปหาหอยคมพี่น้องทางพี่ หอยคมพี่น้องเนาะมาเบิ่ง อ่ะขอทางขอทาง
สองสอง
หอยคมเป็นยังไงเหลือจักตัว
นี่แล้วครับ
มันคือยืนเท่แท้ตัวนี้บักผูใหญ่เพิ่นพี่น้องยืนขนาดเลย ป้าดโถเบิ่งการยืน <laughs> โอ้ยเพิ่นก็ยืนเท่เด้จักบาทตัวนี้หอยคม สามหมื่น สามหมื่นห้าหรือสามหมื่น สามหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องโตยืนเท่ๆนี่สามหมื่นห้าพันต้องเอาออกจากหมู่แล้ววะ <laughs> บ่ออกจากหมู่บ่ได้คันบ่แม่นหอยคมเอาบ่อยู่ <laughs> โอเค สามหมื่นห้าพันอุ้ยมันยืนคือโพดเถอะเท่อเลยเลยพี่น้องร้อยสี่สิบบวกได้ได้เลยพี่น้องตัวนี้
ยางมาโค้มเขาเบิด
โอเคมันดื้อเอาตัวนั้นเท่าไหร่บาทนี่
ตัวนี้หมื่นสามพันห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยอุ้ยเป็นตาสื่อแต่ควายแม่งามพี่น้องสวยเลยพี่น้องนี่สามหมื่นเออหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยงามควายแม่สาวหน่อยเพิ่นพี่น้องของหอยคมงามงามอีหลีพี่น้องตัวนี้ซื้อว่าต้นโตได้เลยพี่น้องเนาะสูงร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดได้เลย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สามหมื่นห้าพันพี่น้องเนาะควายงามของหอยคมเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นตาซื้อเลี้ยงของเพิ่นพี่น้อง อ่ะ
บอลเบอร์บอล บอลเจ้าเจ้าเจ้าย่าไปทำไอ้คนน่ะเสื้อดำ มาหันก็อยู่กับพวกเจ้าข่อย
บอลล่องน้ำคุณ
ครับ
โอเค
บอลทั้งบ้าน
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้คม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสาม สองตัวพี่น้องของเหลือเพิ่นตัวนี้น่าสนใจพี่น้องเนาะอ่ะน่าสนใจสิบสามหาร้อยเพิ่นพี่น้องเนาะตัวนี้สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมาครับผมคันว่าเป็นหอยคมบอกบ่อยู่นะ อันนี้ของหอยวุฒ ตัวผู้บ่หอยวุฒนี่ป้าสมัยยาวแต่ของควายเสียวุฒเพิ่นพี่น้องยาวตันครับต้นโตเพิ่นบู๊ยเปิดจังไดเสียวุฒนี่ สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้เป็นควายผู้ตันครับพี่น้องเนาะตันจือลือเลยโตประคอพี่น้องเนาะ อ่าโตประคอบักไงเลยพี่น้องเนาะสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้รถมาแล้วพี่น้องเนาะรถมารถมาขออนุญาตเพิ่นอ่ะสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้เป็นควายผู้พี่น้องเนาะสายเนื้อสายเนื้อเพิ่นพี่น้องมื้อนี้มาสายเนื้อถ่ายๆคลิปมาสายเนื้อนะพี่น้องเนาะของหอยวุฒรถมารถมาเอ้าถอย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  อ่ะอ่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งควายผู้สายเนื้อช่วงราคาควายกำลังหมดพี่น้องเนาะราคาควายควายกำลังหมดราคากำลังมาผู้ใดมีควายดีใจไว้พี่น้องเนาะดีใจไว้ควายกำลังมาสามสิบสองได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนอนอ่ะเวียดหัวตาไห้สองหา เวียดหัวตาไห้รอดสาม โอ้บ่อ่ะแห้งจมเวียดกับแห้งจมเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยบุตร ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกศูนย์ สี่เจ็ดสามสองเสียวุฒิจากโพไซ อุบลราชธานีเฮาพี่น้องเนาะสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเวียดหัวตะไห้ไต่สามเพิ่นว่าเอามันหมานหอยวุฒิขอบคุณหลายๆครับผม กาดเบิ่งควายผูเฮา ผูเฮาจักบาทผูเฮานี่จักบาท ว่าเท่าไหร่เจ็ดหมื่นว่าเจ็ดหมื่นเวียดให้จักบาท เวียดท่านมาให้แล้ววะ อุ้ยมันคือให้หน่อยแต่เวียดนี่ต่อเป็นหมื่นตัวนี้เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องอันนี้เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ใดพี่น้องตัวประคอข้อใบเข็งหนางามหนารอวงอ่าหนาเขานี่กว้างพี่น้องหน้าเขากว้างหนารอเนาะเป็นควายหนารอพี่น้องเนาะตัวประคอข้อไปเข็งข้อใหญ่แข้งขาได้ เจ็ดหมื่น หรือหกก่อ เจ็ดหมื่นได้เพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นได้พี่น้องนี่เวียดมาให้หกแล้วบ่ทันใดราคากันอยู่เนาะเบิ่งทางพี่พี่น้องเบิ่งทางพี่อีกเทื่อนึงพูดอ่ะเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะหน้ารอบักพร้าวเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่อันนี้ไปเป็นพ่อขอกพ่อขายพ่อพันธุ์ใดเด้อพี่น้องอ่ะเวียดมาแนวแนวเวียดมาเบิ่งว่า <laughs> เวียดมาจ่อเบิ่งงามเด้อพี่น้องเนาะควายตัวนี้งามพี่น้องเป็นควายใหญ่ยาวต้นโตได้เลยโตปลาคอข้อปลาเข็งเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเนาะเป็นควายใหญ่ควายงามเพิ่นอ่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ เจ็ดหมื่น เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอันนี้ราคาควายกำลังมาเด้อพี่น้องเนาะราคาควายควายมาพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเด้อขออนุญาตอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร ใช่ก่อ โอ้บ่สะดวกเนาะอ่ะบ่เป็นหยังมาจากไสพอคือ กาฬสินธุ์ควายงามกาฬสินธุ์ควายงามกาฬสินธุ์นี่ควายงามเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่แถวลำน้ำเปล่าเนาะควายงามลำน้ำเปล่าพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อพี่น้อง อ่ะ มื่อนี้ควายบ่หลายพี่น้องเนาะควายบ่หลาย นี่แหละควายมีประมาณนี้พี่น้องเนาะควายไม่เยอะแต่ราคา อืม คนขึ้นมามากหลายเป็นตาได้ขายแท้ <laughs> ให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะ บ่ได้ไหน
ไอ้เท่าไรพอเอาว่ารวด
เอาว่าเบิ่งควายงามเพิ่นควายหน่อยเพิ่น
ว่าจะว่าคนสิให้เจ้ารวดดอกเย็น
ราคาถูกๆเออ <laughs> หอยประวิตรว่ามาเห็นว่าหอยประวิตรมักแนวนี้ มักควายหน่อยมีเมื่อไหร่ว่าท่านพอยอดว่ะโอ้ยังแต่พอยอดว่าท่าน <laughs> พอยอดว่าเอาว่ะควายหน่อย
พอครับพอซื้อซื้อตัวน้อยไหม
<laughs> อะไรนะ
ซื้อซื้อตัวน้อยไหม
ซื้อซื้ออะไรนะ
ตัวน้อยตัวน้อยนะตัวลูกนี่
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่มามานี่ นี่ควายน้อยนี่เอาว่ะ
บอบอบอลูก
หรือโอ้จะซื้อจะขายอ๋ออยู่ไหนล่ะ โอ้อยู่คอกพ่อพ่อนี่ไม่ซื้อ <laughs> เออถ่ายให้ เออเวียดจะขายควายหน่อยพี่น้องเนาะเวียดจะขายควายหน่อย อ่ะ แต่ว่าเพิ่นซื้อควายแม่ลูกไปแต่ว่าควายหน่อยเขาบ่อยากเอากลับเขาก็เลยมาถาม ว่าซื้อควายหน่อยบ่ โอ้แม่ลูกกันบ่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่นี่ควายหน่อยงามงามพี่น้องเนาะ มาเบิ่งควายหน่อยเพิ่นแม่ลูกกัน
ทางขอทาง
แม่ลูก
มันได้แยกความกันมันก็สิแยกได้ยุ่นแล้ว
เพิ่นสิขายจังได
เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเอาลูกมันหมื่นหนึ่งครับ
โอ
นี่เขาเจ้าให้กันเจ็ดแปดพันนะครับ
้ย ปาดควายหน่อยตัวนี้
ครับค่อยหน่อยครับ
นี่แม่เกิดจากแม่นี่โอ้ยงามเนาะคือมาขาวจุนพุนดีพี่น้องควายงามงามเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงเพิ่นอยากเอาไปเพิ่นเสียวควายไปลูกเพิ่นเสียวลูก
แม่นครับ แม่ลูก เพิ่นสิเอาลูกมันว่าสิขายลูกมันให้เพิ่นหมื่นหนึ่งเพิ่นให้
อ้าว เนี่ย มาบ่ทันแล้วเสียประวิตรมาบ่ทัน <laughs> เสียประวิตรควายหน่อยได้นี่ เออ โอ้ยงาม
อุ้ยเขาให้เขาโหลดได้สี่หมื่นสอง
อืมอืม
แต่ว่ามื้อเช้าว่าสิเอาน้ำเขาเจ็ดพันแต่ว่ามันห้องหา
ไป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 ควายควายเป็นตายานควายเป็นตายาน ควายเป็นตายานมาแล้วบ่ลูก <laughs> เพิ่นมาโอ้บ่ได้ขายจักตัวอยู่บ่ โอ้มิดอยู่ มาเบิ่งควายใหญ่พ่อสิเปิดจักบาทนี่ตัวนี้ เปิดไว้จักบาท
เปิดไปสี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่าสี่เท่าไหร่คือพอ สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้สี่สิบเจ็ดพี่น้องเนาะสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ควายแม่บักใหญ่พี่น้องสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ เปิดไว้ให้ต่อรองสี่หมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะพูดใหญ่ดีพี่น้องเนาะพูดใหญ่แห้ง สี่สิบเจ็ดตะแม่มัน เวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะสี่หมื่นเจ็ดพัน นี่คือราคาควายมือนี่พี่น้องเนาะควายแม่บักใหญ่ อ่ะเดี๋ยวแม่ลูกเดี๋ยวผมสิเป็นสัมภาษณ์แม่ลูกเพิ่นกำลังต่อรองเลยเปิดโอกาสให้เพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่ใหญ่ก่อนสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ อ่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่พอบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีบ่ มีเบอร์โทรบ่พอขออนุญาต
บ่มีครับ
โอ้เพิ่นบ่มีมาจากบ้านใดพอ
เออบัตรห้วยแหดดิเขาจะมาดิ
โอ้บ้านห้วยแฮดร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะอาจสามารถเนาะเนาะใกล้ๆเพิ่นว่าสี่สิบเจ็ดเนาะพอเปิดไว้เนาะสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆพอมันมาเด้อครับผมเอาควายแม่ลูกเพิ่นจูงไปหันแล้วพี่น้องนำไปเบิ่งนำไปถ่ายทำเพิ่น แม่ลูกลูกงาม ของเฮาจักบาทนี่
สองหมื่นสอง
สองสองผู้น้อยเนาะ ผู้น้อยงามๆสองหมื่นสองพันขาดตาหนำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องสองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นสองพันสูงได้หุ่นดีได้พี่น้องตัวนี้หุ่นดีหุ่นใส่ได้เลยพี่น้องเนาะพูดอะหุ่นใส่ได้เลยสองหมื่นสองพัน สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบเลยพี่น้องเนาะ ราคาสองสองเป็นขวาสายขุนพี่น้องเนาะอ่ะ สายขุนเพิ่นพี่น้องเนาะสองสองเพิ่นเปิดไว้มีเบอร์โทรบ่พอขออนุญาต โอ้เพิ่นจำบ่ได้เนาะอ่ะพอเป็นหยังขอบคุณหลายๆเด้อผู้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรสองสองได้ราคาควายตัวนี้พี่น้องเบิ่งเอาอัปเดตราคาให้พี่น้องรับชมกันพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่ลูกเพิ่นกำลังเร่งพี่น้องเนาะผมก็พยายามนำไทยเพิ่นกำลังเร่งกันอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังจากเจือกันอยู่ห้อยประวิตรก็กำลังต่อรองพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปมานพอมันมาน มาเบิ่งบรรยากาศการต่อรองพี่น้องเนาะ
ไปจังไหนมันขึ้นรถมาน้องกัน ว่าเดี๋ยว
<laughs> มาเบิ่งเพิ่นต่อรอง
สองพันน่ะนายได้เต็มเต็ม
<laughs> โอ้ยหอยประวิตรได้ควายน้อยแล้วอืม
เท่าไหร่หรอพ่อ
<laughs>
บอกกระแรงหรอกนะ
อืม
กำไรขอได้หน่อยเนี่ย
<laughs> ขายตัวใหญ่หรือตัวน้อยขายตัวน้อยบ่เพิ่น
ขายไปน้ำกันค่ะพ่อ
โอ้ไปนำกันแล้วโอ้หอยประวิตรเอาไป อืมอืมเออเออมันงามหอยประวิตรเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเนาะแม่ลูก ลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่เพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ อืม <laughs> ไป
มันแก้บ่ได้มันแม่น
เพิ่นเพิ่นอยากได้ลูกมันเลยซื้อแม่ไปนำ <laughs> แต่ว่าแม่ใหญ่เนาะ
ขายหมื่นหนึ่งคนเลยซื้อใส่ไปน้ำกัน
โอ้เพิ่นซื้อไปนำกันไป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  สี่หมื่นสองเพิ่นขายไปเลยพี่น้องสี่หมื่นสองพัน โอ้ห้อยประวิตรเอาไปแล้วพี่น้องเอาไปแล้วควายงามเพิ่น สองตัวเฮาจักบาทนี่
สองตัวสิบห้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่นบ่
ห้าพันแล้ว
โอ้หนึ่งหมื่นห้าพันโอ้สิบห้าเออหนึ่งหมื่นห้าพันสองตัว
ห้องห้อง
ห้องซื้อๆเพิ่นว่าเปิดไว้ซื้อๆพี่น้องเนาะ เปิดไว้ซื้อๆ หนึ่งหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้เนาะอันนี้คือราคาควายบ้านสมหวัง ชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะชมควายงามตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องน้องคอยพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสิ้นกันสวัสดีครับ